โอ้เราได้หัวตีล้อ เราก็ชอบรถกัน
ทีนี้โอ้ ไม่ได้เปิดโปรเจคเตอร์ ก็เป็นขั้นตอนการเขียนโปรแกรม เขียนโปรแกรมแบบแยกเป็นโปรแกรมย่อยนะสำหรับภาษา Ladder ทีนี้ เริ่มต้นครูก็จะ สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อน สมมติให้ชื่อว่า ex1 ก็แล้วกันนะ
ไปจุ๊บดีกว่า
ชื่อโปรเจกต์ ex1 ก็จะปรากฏที่ตรงนี้นะหลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ Ladder Editor จำได้ไหมหน้าต่างนี้แต่ก่อนนั้นเราบอกว่าข้ามไปก่อน แต่ตอนนี้เราต้องใช้แล้ว นะ มันจะถามว่าคุณจะเข้าไปเขียนโปรแกรมหลักหรือโปรแกรมย่อย ไอ้ตัวเนี้ยมันต้องกำหนด ถ้าเป็นโปรแกรมหลักก็คือ P0 บรรทัดแรกจะต้องเป็น P บรรทัดที่2จะต้องเป็น0ถ้าเป็นโปรแกรมย่อยมันก็จะต้องเป็น B1 B2 B3 จุดนี้จุดหนึ่งคือส่วนมากคนที่ลืมก็คือเป็น B0 ถ้า B0 เมื่อไหร่ เธอเขียนโปรแกรมยังไงพอโหลดปุ๊บมัน fail fail ก็คือไม่ execute นะไม่ทำงานเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังให้ดี อ่ะตอนนี้ครูจะเข้าไปเขียนโปรแกรมหลักก่อน P0 เพราะฉะนั้นบรรทัดแรกต้องเป็น P บรรทัดที่2ต้องเป็น0เสร็จแล้วคอมเมนต์สักนิดนึงเวอร์ชันนี่ เอาเวอร์ชัน1เวอร์ชันเดียวนะเพราะนั้นเราไม่ต้องไปยุ่ง สำหรับคอมเมนต์ ควรจะคอมเมนต์สักนิดนึงว่าโปรแกรมตัวนี้ มันคือโปรแกรมอะไรครูก็จะคอมเมนต์ว่า main program นะ แต่ถ้าเธอไม่คอมเมนต์ก็ได้ มันก็จะโชว์ออกมาว่า no comment no comment แต่ เธอจะไม่รู้ว่าโปรแกรมไหนเป็นโปรแกรม reset โปรแกรมไหนเป็น process โปรแกรมไหนเป็น flash เธอจะไม่รู้ บางที บางคนเนี่ยสมมติว่าเขียนโปรแกรมผิด โอ้ยไฟเธอไม่กระพริบให้เข้าไปดูโปรแกรมแฟลช ถ้าเธอไม่คอมเมนต์เธอจะไม่รู้เธอก็ไล่ตั้งแต่ B01 B02 B03 ซึ่งมันจะเสียเวลานะคอมเมนต์สักนิดนึงผิดถูกไม่มีผลนะไม่มีผลต่อ execute เนี่ย โอเคพอคอมเมนต์เสร็จปุ๊บก็กด F1 confirm พอเข้ามา เขียนโปรแกรมครั้งแรกเนี่ยให้เธอเข้าไปเขียน allocation list ก่อน โดยเข้าไปที่ special นะก็คือกด F7 แล้วก็เรียก allocation list ออกมา call allocation list กด F5 ใส่เข้าไป
เร็วเอา เร็วตามเหรอ กูไปกู กูไอ้ แต่ว่า
ก็คือ allocation list ตามบนกระดานใส่เข้าไปให้หมด หลังจากนั้นก็เริ่ม เขียนโปรแกรมนะโดยการกด F7 แล้วก็ Escape กลับมาที่เมนูหลักนะ เราก็สร้าง contact ใส่ชื่อว่า flag initial นะพิมพ์ fi เข้าไป พอกด enter มันถาม symbol จุดนี้จุดหนึ่งที่เธอจะพลาดบ่อย พอมันถาม symbol ถ้าเธอไม่พิมพ์อะไรให้เธอกด enter โดยการกดฟังก์ชัน key F1 นะ ที่ส่วนมากจะพลาดก็คือเธอไปกด escape ซึ่ง escape มันอยู่ใกล้กับ F1 ถ้ากด escape ปุ๊บเนี่ย ฟังก์ชัน key F1 เนี่ยมันจะสมมติครูกด escape ดูนะปั๊บ มันก็ไม่มีอะไรเนาะแต่ถ้าเข้าไปดูที่ allocation list flag initial ไม่มีการ add เข้ามานะ มันจะไม่มีการ add เข้ามา ที่ถูกต้องมันจะต้อง กด F1 แล้วใน allocation list มันก็จะเพิ่มมันจะ add flag initial ตัวนี้เข้ามานะ อ่ะโอเคเนาะ ต่อไป ไปที่ coil parallel coil ก่อนเข้าไปที่ run operate แล้วก็ parallel coil เสร็จแล้ว escape กลับมาที่เมนูหลักแล้วค่อยเปลี่ยนเป็น box assignment ทั้ง3คอยเลยนะ บล็อกแรกก็ clear flag word 0 โดยการพิมพ์ v0 enter flag word 0 enter ถาม symbol ก็ต้อง F1 ตลอดนะ บล็อกที่ 2 ก็ v0 enter flag word 1 แล้วก็บล็อกที่ 3 v0 to output word 0 ต่อไป insert run พิมพ์ no operation nop ทันทีที่กด enter มันจะไม่ถามอะไรทั้งสิ้นนะกด enter ซ้ำเข้าไปมันก็จะไม่โชว์ allocation list แล้วก็ไม่มีการฟ้องด้วย อันนี้คือปกติของเขานะ key no operation มาที่ coil ให้เธอ parallel coil ก่อนโอ้โห parallel coil ไปที่ run operate เสร็จแล้วก็เปลี่ยน coil เนี่ยให้เป็น box module call อยู่ข้างล่างสุดเลย module call เนี่ย ทันทีที่กด enter ปั๊บสิ่งที่เราจะต้องพิมพ์เข้าไปก็คือ call module program ก็คือพิมพ์ cmp เข้าไป เสร็จแล้ว enter 1นั่นหมายถึงว่าเราจะเรียก module call เนี่ย หรือเรียกโปรแกรมย่อยเนี่ยที่ 1 มาทำงานนะเธอก็พิมพ์ cmp enter 1 หลังจากนั้นก็กด F1 end current นะกด F1 เราก็จะได้บล็อก module call เอาใหม่ ไปที่ box module call พิมพ์ cmp นะ call module program enter 2 แล้วก็ F1 module call call module program enter 3 F1 จบละ main program จบแค่นี้ ออก save and quit กด F8 แล้วก็ save and quit enter เข้าไปที่ Ladder Editor อีกครั้งหนึ่ง เธอจะเห็นละว่ามีอยู่หนึ่งโปรแกรมละ ชื่อ P00 คอมเมนต์ว่า main program นะ ถ้าเธอไม่คอมเมนต์ตรงนี้มันจะโชว์ว่า no comment นะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันทำหน้าที่อะไรนะ ต่อไปเราจะเข้าไปเขียนโปรแกรมย่อยที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเธอก็ new program โดยการกดฟังก์ชัน key F1 โปรแกรมย่อยบรรทัดแรกเธอต้องเปลี่ยนเป็น B B Bravo นะ ตัว B นะ บรรทัดที่2ต้องเป็น 1 ถ้า B 0เมื่อไหร่ fail ต้องเป็น B 1หรือ2หรือ3นะห้ามเป็น B 0เป็นอันขาดนะ แล้วก็คอมเมนต์ว่า reset นะ เอาสั้นๆ reset พอเสร็จปุ๊บก็กด function key F1 confirm นะ ตอนนี้เธอไม่ต้องไปเขียน allocation list อีกแล้วเพราะมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วนะ ก็ เขียนโปรแกรมตรงนี้ได้เลยก็คือกดสวิตช์ reset rst แล้วก็ set flag 0.0 ฐาน symbol ก็ F1 อย่างเดียวเลย แล้วก็เอา flag 0.0 มาเปิดเพื่อตัด input ออก เสร็จแล้วก็ parallel coil สั่ง ให้ A เลื่อนเข้าก็คือ set y2 แล้วก็ reset y1 แล้วก็สั่งให้ B เลื่อนเข้าด้วย set reset โดยการ set y4 แล้วก็ reset y3 insert run ยก flag 0.0 มาตั้ง แล้วก็เช็คว่า SA0 ทำงานไหม กับ SB0 ทำงานไหม นี่ต้อง interlock กัน3ตัว จึงจะสั่งให้ flag ตัวต่อไปก็คือ flag 0.1 ทำงานค้างพร้อมกับตัด input ออก จบละ reset มีอยู่2 rung แค่นี้จบละ ออกกด F8 Save and Quit Enter เข้าไปที่ Ladder Editor อีกครั้งหนึ่ง เธอก็จะเห็นมี2โปรแกรมละเห็นไหมโปรแกรมหลัก P0 กับโปรแกรมย่อย Reset B01 นะ ต่อไปเราจะเข้าไปเขียนโปรแกรมย่อยที่2เธอก็ new โปรแกรมอีกโดยการกด F1 B 2บรรทัดที่2นี่ต้องเป็นเลข2นะ แล้วก็ใส่ชื่อคอมเมนต์ซะหน่อยนะว่า process นะ เสร็จแล้วก็กด F1 confirm โปรแกรมตรงนี้ให้เธอ copy เอา นะโดยการสร้าง รังที่1เนี่ยให้เป็นต้นแบบก่อนให้เป็น ตุ๊กตาก่อนนะ โดยเอา normal open 2 contact normal close เอามาติดที่คอยเลย แล้วก็ parallel coil coil ตัวนี้ก็จะมี set flag มี set y กับ reset y นะนี่คือต้นแบบ หลังจากนั้นให้ทำการ copy นะ copy แล้วก็เอามาวางอีก 1 2 3 4 5 6 เอามาวาง 6 ลัง วิธีการ copy ก็คือเข้าไปที่ block operate แล้วก็กด block begin แล้วก็กด block end เสร็จแล้วก็ copy โดยการกด F3 6 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 หลังจากนั้นก็ยกเลิกบล็อกโดยการกด mark off mark off ก็ F1 เพราะฉะนั้น contact มันก็จะถ้ามันถูกมันก็จะถูกเหมือนกันหมด ถ้าผิดก็จะผิดทุกลังเลยนะอันนี้คือลังสุดท้ายลังสุดท้ายตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะเราก็ลบทิ้งโดยการกด F4 แล้วก็ yes แล้วก็คอยตรงนี้จะมี2คอยเราก็ลบทิ้งคอยหนึ่งโดยการกด F4 แล้วก็ yes แล้วค่อยเปลี่ยนคอยเป็น block assignment อันนี้คือลังสุดท้าย มาดูลังรองสุดท้ายรองสุดท้ายตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้ก็ F4 yes ลบทิ้งนะคอยก็ลบออก2คอย แล้วค่อยเปลี่ยนคอยตัวนี้เป็น block assignment นะส่วน contact ของ counter ให้เอามาไว้ตรงนี้เลย นี่คือของ counter counter ของเราจะใช้ C0 นะนี่คือตัว select นะตัว select เสร็จแล้วก็ขยับขึ้นไปลังบนสุดเลย แล้วก็เริ่มเลยนะ start interlock กับ flag 0.1 flag 0.1 ที่ได้จากการ reset จึงจะสั่งให้ flag 1.0 ทำงาน พร้อมกับตัด input ออก action ที่ 1 สั่ง A เลื่อนออก set ไว้ 1 reset ไว้ 2 ยก flag 1.0 มาตั้ง A เลื่อนออกก็มาชนตัวนี้ SA 1 จึงจะสั่งให้ flag ตัวต่อไปก็คือ 1.1 ทำงาน พร้อมกับตัด input ออกนะ action นี้สั่งหน่วงเวลาเราก็จะเรียกบล็อก timer ซึ่ง timer เราจะใช้ timer off 0 หน่วง 3s 3 second นะส่วนคอยตัวนี้ไม่ได้ใช้ก็ F4 yes ลบทิ้ง ยก flag 1.1 มาตั้ง timer off นี่ต้องเปลี่ยนเป็น normal close นะ เป็น timer off 0 ต่อไปก็สั่งให้ flag 1.2 ทำงานพร้อมกับตัด input ออก action นี้สั่งให้ A เลื่อนเข้า set y 2 reset y 1แล้วก็ขนานคอยอีกคอยหนึ่งเพื่อ เรียกบล็อก เคาน์เตอร์มาทำงาน นะเราให้ชื่อว่า C0 ให้มันนับ 3 ครั้ง ต่อไปยก flag 1.2 มาตั้ง A เริ่มเข้าก็มาชน S A0 จึงจะสั่งให้ flag ตัวต่อไปก็คือ flag 1.3 ทำงาน พร้อมกับ ตัด input ออก action นี้สั่ง B เลื่อนออก set y 3 reset y 4แล้วก็นับเลย นับก็ parallel coil คอยหนึ่ง แล้วค่อยเปลี่ยนคอยตัวนี้เป็น increment นะ increment C0 ต่อไปยก flag 1.3 มาตั้ง B เลื่อนออกก็มาชน S B1 จึงจะสั่งให้ flag 1.4 ทำงาน พร้อมกับตัด input ออก action สุดท้ายก็คือสั่ง B เลื่อนเข้า set y 4 reset y 3ต่อไปยก flag 1.4 มาตั้ง อันนี้เป็น selector สองรังนี้เงื่อนไขเดียวกันนะ เอา flag 1.4 มาตั้งทั้งคู่ แล้วก็ B เลื่อนเข้าก็มาชน SB0 ทั้งคู่ มันจะต่างกันแค่ contact C0 ถ้าเคาน์เตอร์ยังนับไม่ครบ 3 ให้ V อะไรนะ V อะไรนะ V7 V7 to flag word 1นะอย่าลืมนะ ถ้า word 0เมื่อไหร่เธอกด start ได้ครั้งเดียวเองนะ แต่ถ้าเคาน์เตอร์นับครบแล้วก็ clear flag word 1ทั้งหมดเลยก็คือ V0 to flag word 1แล้วอย่าลืม clear output ด้วย V0 to output word 0นะ
บอก
จบ process จบแค่นี้อ้าว กด F8 save and quit Enter เข้าไปที่ Ladder Editor อีกครั้งหนึ่ง เธอก็จะเห็น 3 โปรแกรมละ ต่อไปก็ new โปรแกรม เป็นโปรแกรมย่อยที่ 3ต้องเป็น B3 B3 นี่ให้ชื่อว่า flash ก็เกี่ยวกับไฟกระพริบนะ confirm กด F1 เราจะใช้ flag 2.0 นะเริ่มต้นมาปุ๊บ set flag 2.0 ก่อนเลย พร้อมกับตัด input ออก เสร็จแล้วก็เรียก timer มาทำงาน box timer เป็น timer off 1 timer off 1อย่าให้ไปชนกับ timer off ใน process นะ หน่วง 0.3 s เสร็จแล้วก็ยก flag 2.0 มาตั้ง เอา timer off มาเปิดตรงนี้ก่อน timer off 1 หน่วงก่อน พอหน่วงครบแล้วจึงจะ reset นะเมื่อกี้ set flag 2.0 ตอนนี้ reset flag 2.0 ตัวเดียวกัน เสร็จแล้วก็เรียก timer มาทำงานด้วย timer ตัวเดิมก็คือ timer off 1 หน่วง 0.3 second เหมือนเดิมเท่าเดิมนะเพื่อเปิดตรงนี้ไว้ก่อน หน่วงไว้ก่อน ด้วยสองรังนี้มันก็จะทำให้ flag 2.0 set reset set reset set reset ไปเรื่อยๆนะหลังจากนั้นก็เอา flag 2.0 มาควบคุม lamp ให้กระพริบ ซึ่ง lamp ที่เราใช้งานมันก็จะมีสองหลอดก็คือ L underscore rst ก็คือ lamp ของสวิตช์ reset นะกับ L underscore start ก็เป็น lamp ของสวิตช์ start เริ่มต้นมา flag 0.0 flag 0.1 โดนเคลียร์เนาะให้ lamp สวิตช์ reset กระพริบก่อนพอกดสวิตช์ start A เริ่มเข้าโทษพอกดสวิตช์ start โทษพอกดสวิตช์ reset กดสวิตช์ reset ปั๊บให้หลอดสวิตช์ reset เนี่ยดับดับก็คือต้องเปิด แสดงว่าเดิมมันต่ออยู่ เพราะฉะนั้นพอกด reset ปั๊บ ให้หลอดดับ เราก็กลับไปดูที่สวิตช์ reset สวิตช์ reset พอกดปุ๊บเนี่ย flag 0.0 มันจะทำงานไงเราก็เลยต้องเอา flag 0.0 มาเปิด หลอด reset ก็จะดับ เสร็จแล้ว A กับ B ก็จะเลื่อนเข้าไปชน SA0 SB0 จึงจะให้ พอ SA0 SB0 ทำงาน flag 0.1 ก็จะทำงาน จึงจะให้สวิตช์สตาร์ทกระพริบ เราก็จะเอา flag 0.1 ที่ได้จากการ reset เรียบร้อยแล้วเนี่ย เอามาสั่งให้ lamp สวิตช์สตาร์ทเนี่ยกระพริบ ก็คือเอา 0.1 เนี่ยมา ต่อ lamp start ก็จะกระพริบ พอกดสวิตช์สตาร์ท ให้ lamp start ดับดับก็คือต้องเปิด แสดงว่าเดิมมันต่ออยู่ นะพอกดสวิตช์สตาร์ทปุ๊บ flag 1.0 จะทำงาน เราก็เอา flag 1.0 มาเปิด เพื่อให้สวิตช์สตาร์ท หลอดดับนะ ก็มีอยู่แค่นี้ ถ้าเธอใช้ความจำเธอจะ นี่แหละ หลังนี้แหละ อุตลุดเลยแหละนะ พยายามใช้ความเข้าใจ อ่ะ โอเค กด F8 Save and Quit ตอนนี้มีทั้งหมด 4 โปรแกรมแล้ว ก็คือ 1 โปรแกรมหลัก 3 โปรแกรมย่อย รวมทั้งหมด 4 โปรแกรม ขั้นตอนต่อไปเราก็จะโหลด การโหลดตรงนี้เนี่ย เธอต้องโหลด 4 ครั้ง ซึ่งมันจะเสียเวลา ถ้าโปรเจกต์เรามีหลายโปรแกรมเนี่ย ให้เธอมาโหลด คอลัมน์ขวาสุดเลย ก็คือโหลดทั้งโปรเจกต์เลย นะโหลดทั้งโปรเจกต์ พอกด enter ปั๊บเนี่ย คุณจะโหลดโปรแกรมไหนบ้างอ่ะ ให้เธอกด enter mark ดาวไว้หน้าโปรแกรมที่เราจะโหลดนะ เช่น เราเลื่อนเคอร์เซอร์มาที่โปรแกรม B01 เราก็กด enter เลย เธอจะเห็นว่ามีดาว mark อยู่ข้างหน้าเนี่ย กด enter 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 ถ้าเธอกด enter ซ้ำเข้าไปดาวก็จะหายนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการโหลดทั้ง 4 โปรแกรมให้เธอ enter mark ดาวไว้ทั้ง 4 โปรแกรมเลย หลังจากนั้น execute มันก็จะโหลด 4 ปลึ๊ดเลยนะ ขั้นตอนก็มีอยู่แค่นี้ โหลดได้ไหม
อยู่เลย ได้ก็ รอด
เมื่อกี้ครู reboot เครื่องขึ้นมาแล้วครูยังไม่ได้สั่ง disable ยังไม่ได้สั่งให้เป็น enable enable ก่อน
มา
แล้วก็กลับเข้าไปที่โปรแกรม FSC 100 อีกทีหนึ่ง
เจ็บปะ
แล้วก็ไปโหลด โปรเจกต์นี้ ตอนนี้ครู mark down ไว้ข้างหน้าทั้ง 4 โปรแกรมเรียบร้อยแล้วครูก็ execute เลยกด F1 เลย มันก็จะโหลดสีปึ๊ดเลย หลังจากนั้นมันก็จะโชว์คำว่า loading was successful นะเธอก็กด F7 เลยทดลองได้เลยนะ แมวเนี่ยลองดูไหม
อ๋อกับที่ล้อเนี่ย มีเสียงกับที่ล้อเนี่ย
พอโหลดเสร็จปุ๊บก็ F7 แล้วเวลาเธอทดสอบให้เธอ manual overlay ให้กระบอกสูบ A กับ B เลื่อนออกก่อน เริ่มต้นสวิตช์ reset กับนี้เธอกด start ไม่ไป เธอต้องกด reset ก่อน A กับ B จะเลื่อนเข้า
สตาร์ท
หลังจากนั้น start กับพริบพอเธอกด start ปั๊บหลอด start จะต้องดับ
ครับ
แล้วพร้อมกับ A เลื่อนออกหน่วง3วิ A เลื่อนเข้า B เลื่อนออกเลื่อนเข้า3รอบ อันนี้ก็คือที่สมบูรณ์
ไม่ของเขาอ่ะ
ปุ๊บ
เร็วเร็ว
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว